กับข้าวมาแล้วจ้า
ทางนี้ก็มาแล้วจ้า
นั่นเจ้าหนี้ปะ
ทุกอย่าง 10 บาท ครบยัง
10 บาท 10 บาท เอาวะ 10 บาท เอาตังค์มาด้วยสิ
แค่รายได้เฉลี่ย 334 บาทต่อวัน ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ที่ Go by กรุงศรีออโต้ อนุมัติไวใน 30 นาที
ดูแลถึงที่ครับ
วงเงินเต็มร้อย เอกสารน้อยมาก
เรียนให้คุ้มค่าเทอมนะหนู
เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 จังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2568 ที่โรงเรียนเพชรพิทยาคม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มีนายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางรุ่งระวี มีทองคำ นายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ครู นักเรียน นักศึกษา และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง งานครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Stop Drug Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ลดผลกระทบต่อสังคมไทย กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการอ่านสารวันต่อต้านยาเสพติดโลก การประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด การมอบเกียรติบัตรยกย่องบุคคลและหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น การจัดนิทรรศการให้ความรู้ รวมถึงการปล่อยขบวนเดินรณรงค์กระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงภัยยาเสพติด สำหรับวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี สืบเนื่องจากที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้กำหนดขึ้นในปี 2530 เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติดที่เป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำมาจัดกิจกรรมและแผนปฏิบัติการภายใต้นโยบายระดับชาติ ครอบคลุมมาตรการป้องกัน ปราบปราม บำบัดรักษา และบริหารจัดการ ภายใต้การอำนวยการของผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้การแก้ไขปัญหา